จะนอน
ตัวเอง
ยังเช้าอยู่เลยอะตัวเอง
ตัวเอง มุก
อะไร อะไรอะคะที่รัก
<laughs> เสียงสองเลยนะ
แล้วตัวเองซื้อมาให้เขาในเนื่องในโอกาสอะไรเล่า เฮ้ยปลุกอะไรแต่เช้าคนจะหลับจะนอน
แต่งงานกันนะ
ฮะ อะไรนะ
อ่ะไม่ได้ยินก็แล้วไปไม่มีอะไรหรอก ได้ยินแล้วทำเป็น
อะไรเล่า พูดอีกทีสิเมื่อกี้ตัวเองพูดว่าอะไร
แต่งงานกันนะ เอาจริงๆดินี่ของจริงนะเนี่ยไม่ได้ของเล่นๆ
ถ้าเกิดว่าเขาโอเคอะ ตัวเองจะรักเขา แบบวันนี้ไปตลอดหรือเปล่า
เต็มที่สัก2 วัน
เฮ้ย วันไหน
วันแรก จนวันสุดท้าย เอาอีนี่เดี๋ยวขาดมึงเดี๋ยวขาด
เฮ้ยพูดไม่พอเลยมึงอะ
ก็มึงไม่ตอบกูสักทีเนี่ยกูเริ่มรำคาญแล้วนะ
อ่ะอีกคำถามหนึ่ง ถ้ามีคนถามเขาว่าเฮ้ยมุกตอนที่คิมขอมึงแต่งงานอ่ะมันพูดว่าอะไรวะ ขอประโยคนึง คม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 
เราจะอยู่ด้วยกัน จนถึงวันพระสวดเลยนะตัวเอง ไม่คมใช่ไหม ขออีกทีหนึ่งถ้างั้น
ต้องแล้ว
เอามือมา
ถึงไม่ได้จดทะเบียนสมรสเลยนะ
อีนี่ลีลา
เอ้า
เดี๋ยวก็โดนอีกดอกหรอก
กลัวปะล่ะ
ว่าไงนะ
ไม่ได้ยินไปละ
เฮ้ยได้ยินดิ
ไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยินได้ยินไม่ได้ยิน
โอ้ยได้ยินชัดแจ๋วเลยมานี่เลย
คนอย่างฉันมีสิทธิ์รักใครบ้างไหม หรือเกิดมาเพื่อเสียใจ